สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตวิธีเซ็นรับรองสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนให้ปลอดภัย ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง Earn&Aun HUNSA นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน DIY รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง earnaunhunsa ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับช่วงเวลานี้ข้อมูลบนบัตรประจำตัวประชาชนถูกนำมาใช้รับสิทธิ์ต่างๆ หรือการส่งข้อมูลเพื่อทำธุรกรรมออนไลน์หลากหลายรูปแบบหลากหลายช่องทาง ดังนั้นเราจึงควรพึงระมัดระวังและรอบคอบให้มากขึ้นด้วย 5 วิธีดังนี้ 1. ถ่ายหน้าบัตรประจำตัวประชาชนเพียงด้านเดียว และไม่ถ่ายหลังบัตร 2. ขีด 2 เส้นทับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน แต่ห้ามขีดทับใบหน้า 3. ระหว่างเส้นให้เขียนว่าใช้เพื่อจุดๆๆเรื่องที่ทำจุดๆๆเท่านั้น พร้อมเขียนสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมหรือดอกจันปิดหัวท้ายเพื่อป้องกันการเพิ่มเติมข้อความ 4. เขียนวันเดือนปีที่ใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 5. เขียนสำเนาถูกต้องพร้อมเซ็นรับรองเพื่อป้องกันการลบ ที่มาข้อมูลสำนักงานกิจการยุติธรรม ก็มาอัปเดต 5 วิธีง่ายๆในการเซ็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนให้ปลอดภัยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง earnaunhunsa ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ